สวัสดีครับ
สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับกลับมาสู่เสาแค
กับ Vanguard D
ดี ซึ่ง
ของเพิ่งมา
ไม่มีอะไรจะพูดของเพิ่งมา
ของเพิ่งมามันก็มีอะไรไม่มีอะไร
ของเพิ่งมาใส่ใส่สลีปถ่ายเลยไม่ซ้อมด้วย
กูกูนี่แหละไม่ได้
ไม่ซ้อม
อ่า
ซ้อม
ซึ่งตอนนี้เราก็อยู่กันกับ clan อะไรเอ้ยไม่ใช่
บรันเกต
clan แล้ว Nation Nation Blanket กับ
มันไม่แคร์แล้วมันเป็น nation แล้ว
Cater Sanctuary นะจ๊ะ ลูกเกมยังไงเราไปรับชมดีกว่านะ
เจ๋งแม่งห้าใบ
อุ้ยจุบจุบจุบจั่วห้าใบ
คุณมีไลท์ลานแล้วคุณไม่ต้องกลัว
ต่อไปนี้คุณก็ไม่ต้องกรี๊ดแล้วล่ะ
เก็บไว้หนึ่งเปลี่ยนสีแม่ง
โอ้ย
เฮ้ย
อ่ะเก็บไว้สองก็ได้
เปลี่ยนสีเลยรอบเนี้ย
เฮ้ยเฉียดเกินเกินเกิน
ซึ่งกฎกติกาก็เหมือนแวนวีทั่วไป เหมือนแวนปกติแหละ แค่มันมี
แค่ไม่ต้องหยิบกิฟ
ไม่ไม่ต้องหยิบกิฟไม่มีอะไรแล้วเป็นเป็นเซนาไอแทน
ใช่
เออแล้วไอ้ควิกชิลมาตอนไหน
คิคิวไม่มีไม่มีแล้ว
Quick Shield ไม่ใช้แล้วจ้า
ไม่มีแล้วเหรอ
หมดแล้วจ้ายุค Quick Shield อะถ้าคุณอยากเล่นคุณต้องเล่นพรีเมียมอะเอาไหมล่ะเนี่ยเดี๋ยวหยิบ
ไม่มีแล้วหมดแล้ว ใช่ยุค
ไม่ไม่ไม่
Quick Shield เลย
ยุคยุคคิคิวไม่มีแล้ว
ไม่
ไม่แต่เริ่มหลังจั่ว
มึงจะสับจนการ์ดแตกเลยไงเนี่ย
ใช่แล้ว ไม่ เพราะจากที่เปิดดูเมื่อกี้ มันเกินไปหน่อยอะ ฮิวติดสาม
เรื่องปกติ
ไป
กูว่าแล้ว
เอาอะไร
เอาคู่
อุ้ย
ที่
ที่
กูเริ่มก่อนนะ
เฮ้ย
เขาเธอมันจั่วไหม
จั่วเข้าเทิร์นจั่วปกติ
จั่วจั่วจั่ว แต่ในเกมนี่จั่วงงมากเลย
ทิ้งหนึ่ง
ในเกมมันก็เกมสิ
เฮ้ย บ้านะไม่สกูเกรดเหรอ
ไล่ไล่ไล่ไงหำ
เชี่ยตอนแรกก็ไม่ใส่นี่
เทค ลงสนามค้นหาการ์ดจากกองหนึ่งใบแสดงนำขึ้นมือ
เป็นครุป เป็นออเดอร์
ผมเนี่ย มีสิ่งเรียกโรงเรียนคุกนรกยังไงเคยดูเปล่า
อันนี้เป็นเด็กดี อย่า อย่าพูดไอ้สัสอย่าพูด
ไปใช้ ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องมันเลดแวนได้
อ่ะเล่นแวนได้เหรอ เลสยูนิตหนึ่งใบอ๋อ
เฮ้ย เอ้ย
โซชาร์จสาม โอเค
ชาร์จโดนโอเวอร์แล้วกูจะให้
ลองดิ จบเพื่อเลย
เขาเทิร์น draw จ้ะ ถ้าแถมนะ อืม ทำการสังเวยเลือดจ้ะ ไรจ้ะ
เริ่มหลังจั่ว
เป็นน้องฟอส เริ่มหลังครับ ได้จั่วการ์ดหนึ่งใบ อืม ใช่ พูดอีกก็ถูกอีก น้องฟอสจ้ะตีครับ
เข้ามาเลย
เช็คไดทิกเกอร์ครับผม อืม กูนึกว่าโอเวอร์ใบแรกเขาแล้ว
เออสี่สาม
เฮ้ยไปแล้ว
จบเธอเลยกลัวอะไร
บ้า
แตนแอนเดอ
ไม่สกูเกตหรอกนะ
โอ้ยมันขึ้นเยอะเกินเอ้า
เอามือหนึ่งใบเข้าคุกนะ
ปิ้งเทคเมื่อลงสนามช่องแวนคู่แข่งเลือกการมือหนึ่งใบนำคนนั้นเข้าสู่คุก
อืม
หยกแค่เอาเกรดสามไปไหมแล้วก็
เออ
แล้วก็ค่อยโซบัส
อ่ะ ผมขอฝาก เอาไว้ก่อน เอ้ย ไม่ได้ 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 ผมฝากเอาไว้ก่อน เดี๋ยว เดี๋ยวเอาคืน เดี๋ยวเอาคืน ฝาก ฝากไว้ก่อน
อะไรอะไร
มาก็
พอเส้นใหญ่
ขอเทคมาลงสนามช่องเรียวคู่แข่งเอ้ยมีคุกหนึ่งใบ
เขาบัสบัส
คาวาโซหนึ่ง
ได้ปะได้ได้จั่ว
จวนหนึ่งใบ เพื่ออะไร กูทำอย่างนั้นไปเพื่ออะไร คอ คอ
โอ้ย ถล่ม
โถม มีคุกอยู่หนึ่งใบหรือมากกว่าบวกสองพันหมื่นแวน
อือฮึ ฮิตมีอะไรไหม
ไม่มีอะ
เช็คได้ trigger over แน่นอนโอ้โหไม่
อืม มือนึง
หมื่นแวน
คันนี้เท่าไหร่
ข้างนี้สองหมื่น
เฮ้ย
เอ้ยหมื่นแปดหมื่นแปด
หมื่นแปดเหรอ
หมื่นเป็ด
กาดไปก่อนเลย
มิดคือ
อ่าสิบห้าแปดยี่สิบสาม
ยี่สิบสาม ขี้ออกข้าง
เอ้
เฮ้ย
ย
เฮ้ย แน่จริงแน่จริง
สองแปด เฮ้ย
ตี
สองครับ
เฮ้ย
damage check
เถียงงี้ไม่รับ
draw trigger
เฮ้ย
พลัง van จั่วหนึ่งใบ
โอเวอร์
second check
โอเวอร์
ไอ้
โอ้ยไปแล้ว ไปแล้ว
อุ้ยไปเยอะแล้วนี่
ไปเยอะแล้วนี่
แม่ deck ใหม่ ไม่ชินที
อ๋อ อ๋อจบจบ
deck ใหม่ ยังคุยคนละภาษาอยู่ เคาน์เตอร์จัว ไม่ค่อยเล่น deck clan เหลืองด้วยไงประเด็นเล่น deck clan แดงเฮีย turn draw
ไอ้ที่ฝากไว้จะเอาไปยัง
ฮะ
ยังยังยัง
ไอ้ที่ฝากไว้จะเอาไปยัง
ยังยังยังรอรอก่อน
ยัง
ตัวเงินเงินประกันยังไม่มี ride ครับ อ่า skill ของฟอสครับ เมื่อถูก ride ทับโดยคนนี้ แสดงการ์ดเกรดสามในมือสองใบ เปิด top กองหนึ่งใบ
ถ้าเป็น
ถ้าเป็น unit card ให้ได้ call แต่ถ้าไม่ใช่ลง drop
ขอเลย
เฮ้ย เอ้ย
อืม front เหรอไม่ไม่ไม่ unit card ไอ้สัส
ไอ้นี่มัน
น้ำ trigger น้ำ
ใจเย็นนะ
ทิก
trigger การ์ด
ไม่ใช่นะ
เกอร์
ชัด
ไม่ใช่นะ
trigger การ์ดชัด
ไม่ใช่ unit card ไอ้สัส
หมื่นแมน
เดี๋ยวนะ
ตีข้าง คนดีทำตัวคนดีเลย
คนนี้คืออะไร
ไม่มีลงสนาม
ไม่มีอะลงสนาม
อืม Vanguard ไป
เช็คสิ
ปล่อยเลยเหรอ
เออ
over นะ
เออ
โอ้ นะ
second check ครับ
โอเวอร์เลย
นั่นไง over เฮียลุงมาเชีย
โอ้ย เข้า turn
ทิ้งคือ
ทิ้งมือหนึ่ง
แต่
คุณไม่มีเหรอวะ
หืม
ช่างแม่ง
ไม่เอาอ่ะ
counter blast กูจะเอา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 หมดเอาหมดเฮ้ยเอาดีป่าวะ
เอาไปเดียวเหรอ เอาเอาหมดเหรอ เฮ้ยไม่คุ้มเลยไม่คุ้มไม่คุ้ม
เอาดีป่าวะ เอาดีป่าวะ
เฮ้ยเผื่อที่เขาแบบใบเดียวไง
อันนี้มันต้อง counter blast เท่าไหร่นะ
เพราะว่าสองชาวบ้านหนึ่งได้ได้สอง
counter blast หนึ่งเอาสอง
อ๋อ soul blast หนึ่ง
โซบัสหนึ่งได้หนึ่ง
อ๋อ โอเค เอาบังคับ counter blast เนาะ
อืมแต่คุณเด็กคุณไม่ใช้ไม่ใช่คอนอ่ะ
ฮะ
เด็กคุณไม่ใช่คอนอ่ะ
มีมี
รู้ได้ไง
เฮ้ย เอาไงดีวะ
ยังไงดีวะ
เอาไงดีวะเอาไงดีวะ
เกรดสามปลาไปสิบหกใบกูก็เล่นยากพอแล้ว
อันนี้บวกหมื่นในคู่มีใบหนึ่ง อันนี้บวกสองพันอ่ะหมื่นแวน
เฮ้ยไม่กดเว้ย
ไม่กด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 
หมื่นแวน มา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 หมื่นแวน อืม ปล่อยได้ปล่อยก่อนเช็คได้ครับผม นั่นไง
พีจี
นั่นไง พี จี ไปแล้วหนึ่ง
อืมสองหมื่นสอง
สองสาม
ได้หลังหลังหลังบ้าน ตรงนู้น
ออนฮัตซะจริงๆ
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
นี่แต่ถ้ามันเปิดเจอขี้กูแตกเลยนะเนี่ย
ใช่ไง
แม่
พีจี
ในมือกูก็
พีจี
ไปดิไปนั่นแหละยก
คัสซึมิสัสสัส
เฮ้ยเอาจริงเหรอหกหมื่นยี่สิบสามสามสามสี่สาม
อืม
มันโอเวอร์
มิด
อืม
มันโอเวอร์มันโอเวอร์เข้า
เออโอ้เขา
เฮ้ยเออโอเวอร์เข้า
อย่าบอกนะไอ้เหี้ย
คีแล้วโอคีแล้วโอเวอร์
ไอ้เหี้ย
ทวินได้
เฮ้ย
เฮ้ย
ฮิว
เฮ้ยฮิว
ฮิวไม่ได้เผาข้าง
อ่าตัวนี้มันไม่ได้เกิดจากการเช็คเจ้าเอาลง drop เหมือนเดิมไหม
สิบแปดยี่สิบแปด
ยี่สิบแปด
ไม่กัน
กันเอ้ยไม่กันเหี้ย โอ้
โอ้
โอ้เจ็บเลยกู
อ๋อ
จบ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 
หนึ่งเท่าไหร่อ่ะ
หกใบ
เอ้ยเชี่ย
อะไร
เชี่ยถ้าทำได้นะมึงเท่เลยเนี่ยเข้า turn stand and draw เอ้ยโอเคไอ้เหี้ย
ทำไมเสียงคุณดู
ทิ้ง
สิ้นหวังไง
ไร
อ่อนแอขนาดนั้น
ยอดราชา Bastion Bastion แหม แย่ใบเดียวซะด้วยคุ้มเลยกูถ้าใช้
เฮ้ยสักหน่อยโซบัสหนึ่งเอง
บัตรเดียวเองสบัตรเดียว
skill ครับ counter blast สองของคนนี้
ของกอเดโซน
ออเดอร์ครับผมจั่วการ์ดสองใบบวกหนึ่งตัวห้าพัน คนนี้ van บวกห้าพันแล้วจั่วสองใบ หนึ่ง สอง ใช้ออเดอร์ได้ครั้งเดียวด้วยประเด็นนะโอ้
มึงจะบวกกี่ที
เฮ้ยอย่าโกงดิ
มึงจะบวกกี่ที
อ่า soul blast หนึ่งใบครับผม
เอาคืนแล้ว
จ่ายตัวประกัน ไถ่ตัวไหมเนี่ย ขอคนนี้
ใช่ใช่ใช่
จากนั้น คอรับลุกเทคของรับลุกเอาเข้า soul ชี้ rear guard เกรดสามหนึ่งตัวบวกหนึ่งหมื่น
เชี่ยโคตรแรง
เทคของคนนี้ counter blast
บวกห้าพัน
ตัวเองบวกห้าพัน แล้วก็เทคของ Bastion
เกียร์สามทุกใบ
เกรดสามทุกตัวบวกสองพัน
ได้แค่นี้เหรอวะ
รับลุกอีกตัวหนึ่ง
เชี่ย
เอาละไอชิบหาย
กระทืบ
ไปเลยพี่น้อง คนนี้จะตีออกยี่สิบแปด สามสิบพอดี
สามสิบรับดีรอ
เฮ้ย
ชี้พาแวน
เอ้ย
นั่นนี่
นานี้
Bastion ตีครับสิบแปด ยี่สิบ
ยืนยี่สิบสาม
อืม
อืม
หนึ่งได้
เฟี้ยวอ่ะไอ้เหี้ยในมือแม่งไดโนคาซึมิอ่ะไอ้เหี้ย
หนึ่งได้
หนึ่งได้
Twin Drive First Check ไอ้เหี้ยมาเจอ
เกียร์สาม
Second Check เอ้ยเจอเกรดสามเอ้า
อ้า
ฮิว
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 ฮิวได้
พลัง พลัง van
พลังใคร
อืมเข้า
ไอ้
ฟื้นฟูหนึ่ง damage
ฮิว ฮิวได้
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยไม่ได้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 
เอ้ยไม่ได้สี่แดมเท่าสี่
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
อ๋อสี่
แดมเท่าสี่
ไม่ได้แดม
ตีเท่า
แดมเท่าสี่แดมเท่า
ไม่ได้ไม่ใช่ และคราวนี้เทคของ Bastion ทำงาน เมื่อเช็คเจอเมื่อจบการต่อสู้ที่เช็คเจอการ์ดเกรดสาม
อ่ะทิ้งทิ้ง
ทิ้งการ์ดเกรดสามจากบนมือเอ้ยทิ้งการ์ดหนึ่งใบจากบนมือ stand rear guard หนึ่งใบ
อ่ะ
แล้วก็บวกหมื่น
อ่ะกูยืนสามสาม
บวกหมื่น
บวกหมื่นด้วย
แต่ทางข้างไม่เข้าแล้ว
อืม ตุ๊บเขาให้ เมื่อกี้มันตีสามสิบใช่ไหม
เออ
สี่สิบ vanguard
ว้าว
ฮาว
เอาไปหมื่นห้า
สักข้าง
คนนี้ สิบแปดสิบแปดเนาะยี่สิบอัดข้างนี้
ยี่สิบ
เออแตก
เอ้ย เออ ถูกแล้วแหละไม่เป็นไร ใช่แล้ว
เข้า turn stand and draw
คุณอดเพอร์ซนาอย่างนั้นนะ
เห็นแบบนี้แล้วอยากใส่ G Guardian ว่ะ
counter blast กูขอละ กูขอเทคเมื่อลงสนาม soul blast หนึ่งเลือก rear guard คู่แข่งหนึ่งใบเอาไว้ในคุก
อ่าเรียบร้อย
กูขอละ
สามไดฟ์
กูเพิ่งประกันตัวมากูโดนจับอีกดีเหี้ยข้อหาเหี้ยอะไรเนี่ย
กูขอละ บวกหมื่นบวกหนึ่งได้
ไม่เป็นไรพ่อผมใหญ่
อุ้ย ของคุณดีเหรอวะ
ทริปเปิลไฟฟ์
ผมมีเส้น
คอแม่งตัวหนึ่ง
มาตีมาตีมาตี
ไอ้เพิ่มสามได้นะ
สามได้อยู่แล้ว
สามได้อยู่แล้ว
อ๋อโอเค
ก็นี่ไงคุกสามใบ
อ๋อ
กูตีแม่งยี่สิบสามสามได้
โอ้
โอ้ เออเวอร์เข้าตายนะ
แม่
เออตายนะ
โอเวอร์โอเวอร์กูโอ้แต่ในมือกูก็โอ้
เออ เออตายนะ
โอ้โหในมือกูเนี่ยโอ้โห
เกรดสามมันกาได้คุณรู้เปล่า
โอ้โหสัตว์การได้แต่ไม่มีชิวจะการทำเหี้ยแล้ว อืม เทคนี้ก็ไม่ได้เลือกที่จะไม่ทำเพราะแม่งถ้าอย่างนั้นเจออะไรก็ไม่รู้ ทำได้เหรอโอเวอร์ใช่ไหม
เออ
เฮ้ยเจอเปล่า
บ้าโอ้ยในมือเปล่า
เท่าไหร่ อันนี้เท่าไหร่
ยี่สาม
ยี่สิบสาม ปึ๊บ
เอ่อสามสาม
หนึ่งได้
สามสามเอาหนึ่งได้เลยเหรออีกสักห้าพันไม่ได้เหรอ
หนึ่งไร
หืม
อีกสักได้อีกสักห้าพัน
ไม่เป็นไร
triple drive draw เอาเลย
ว้าเรียบร้อยเข้า
ตัวหนึ่ง
ปกติคุณต้องไม่เจอดิ
เซคัน เติร์ด ฟอน
ไอ้ แถวหน้าบวกหมื่น
damage check คือ
แถวหน้าบวกหมื่น
ฮิวยังไงชิบหาย
ยัดเท่
พลังแวน
เชี่ย เชี่ยเขารอด
หักฟอนต์ไป
เชี่ยเขารอด ไม่ไม่น่าเชื่อ อันนี้เบากว่า เออหมื่น สองหมื่นหนึ่ง trig เอ้ยหนึ่ง front
อืม
อันนี้บวกสองพันสามหมื่น
สามหมื่น
เออยี่สิบสาม
เท่าไหร่
สิบสามแปดยี่สิบเอ็ดบวกสองพันเออ
ยี่สามสามสาม
ยี่สิบสามบวกสามสามสาม
สามสามกับ
สามสิบ
สามสิบ
สามสิบเป๊ะเลย
เป๊ะ
แม่งค่าเท่ากัน
เลขกลมๆอ่ะเลขกลมๆปัด
ไปเลยกัด
เขารอด
คุณรอดหรือวะ จบแล้ว
บอกแล้วพ่อกูใหญ่
นี่ไงคุณถ่ายได้เต็มเลยเนี่ยเดี๋ยวคุณถ่ายได้หมดเลย
เขา turn stand and draw มึงทำอะไรกู กูจะสั่งเก็บมึง ไรเถอะเอ้ย persona ride แถวหน้าบวกหมื่น และได้จั่วการ์ดหนึ่งใบ
เนี่ยคุณถ่ายได้หมดหมดคุกเลย
ซึ่งการ persona ride รอบนี้ดีมาก เพราะว่ามันจะ บวกแน่นอน แถวหน้าเป็น text con จั่วหนึ่งใบ แม่เอ้ย
คุณถ่ายได้หมดคุกเลย
ประกันประกันตัวประกันตัว
แป๊บนึงนะ มันเลือกคอหนึ่งใบได้ปะ
เอาให้เขาเขาบัสเดียวพอป่ะไอ้หนู
soul blast ออกแล้วกัน
เอา
เฮ้ย
แม่
ไปเดียววะ
เอาไปเดียว
ไม่เที่ยวเหรอ
เออไปเดียวไปเดียวพอ
เยอะหน่อยไม่ได้เหรอ
หืม
ไข่เยอะหน่อย
เฮ้ยเดี๋ยวรอกัน ทีละใบไปไม่ถูก คอครับ เทคยัสโซ บวก
ถ่ายเยอะหน่อยดิ
ฮะ
งกยังเลยถ่ายเยอะหน่อย
เทค counter blast บวกอีกห้าพัน
ไม่เอาลูกเต๋าแล้วโอ้ยห้าพันเอาบวกอีกจะบวกจะบวกอีกบวกอีกบวกอีก
นี่ไงบวก เออ
ถ่ายหน่อย
soul blast ออกหนึ่งใบ
นี่ trigger ด้วยนี่นี่นี่
เอาคนนี้มา
เออ
soul blast
เออเออ
เฮ้ย counter blast ไปเลย counter blast เลยหนึ่งใบใช่ไหม
เอา
เออเข้ามาสองตัว
คอสองตัว
เออถ่ายไปถ่ายไปถ่ายเยอะหน่อยถ่ายเยอะหน่อย
เฮ้ย ค่าเท่ากัน ออเดอร์
เฮ้ย
counter blast หมดแล้วไอ้เหี้ย
หมดแล้ว
ไม่มีอะไรมาก deck ได้ไอ้เหี้ย counter blast อ่าจั่วการ์ดสองใบนะฮะแล้วก็เพิ่มห้าพันให้คนนี้
เทควันเพอร์เทิร์นบอยเฮีย
ไม่ once per turn
มันมาเถอะ ไอ
ลองไม่ once per turn ด้วยไอ้เหี้ย
วันประเทินดิ
เหลี่ยม
เล่นที่หมายเลย
เหลี่ยม
เกรดสามหมดแล้วเชื่อผมดิ
ขอไง
เอาวะ
เพื่อ คุณทำเพื่อ
เจ็บไปเยอะมือเท่าไหร่อ่ะ
สามสี่แปด
แม่ปัญหาคือมันมีฮิวในได้ห้าใบ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ย
ไม่รวมรวม over ไง
โอเวอร์ไงบางทีที่เจอปุ๊บ
over เช็คเจอมันบายออกไง
ที่ยืนร้อยล้าน
อ๋อ อ๋อ
โอเวอร์มันไม่มีแล้วด้วย
แม่
อะไร
ขึ้นมือกูถูกจังหวะแล้วด้วย over กู เปลี่ยนปุ๊บเจอปั๊บเลย อ่ะรอบแรกไม่ boost ก่อนแล้วกัน เผื่อเจอ
เพื่อกูจะโอเวอร์อ่ะ
สิบแปดอ๋อเดี๋ยวลืมเถย ไม่เตือนเลย แถวหน้าบวกสองพัน เพิ่มอีกสองพันเทคจาก
เกียร์สามเกียร์สาม
Bastion เออใช่ สิบแปดยี่สิบสามสิบสี่สิบเบาๆอืม
เบาอ่ะ
เบา
แดมเช็ค
โอ้ทิกเอ้ย
ยี่สิบสามยี่สิบห้า Vanguard
พีจีไป
พิทักษ์
Twin drive first check
เกมหนึ่งถ้าไม่เจอเกมสามแล้ว
and
ก็
and the second check
อ่า
ไอ้เหี้ยครึ่ง deck ไม่เจอคุยคุยไปเลย
เท่าไหร่
สิบแปดยี่สิบสามสิบห้า
ยี่แปด สามสาม
อีห้า
อีกห้า
ว้า สั่งเก็บไม่ได้กูโดนอีกแน่เลย ว้า
มาเข้าคุกพี่มาน้อง
เย้
เอาเถอะจูวะโอ๊ย
โอเวอร์กูว่า
โอ้ยเย้ย
ตัวเดียวเลยลูกนี้ปล่อยดีกว่าเข้าบ้าน กูขออีกสองใบเลย
เอาไม่เอาหมดเหรอ
ฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มันไม่ใช่ว่ามันเอาหมดเหรอ
ไม่ไม่ทีละสอง
ไม่ไม่ได้แค่สองได้แค่สอง
อ๋อ
กูขออีกใบอ่ะ
จั่วโอเวอร์ไอ้เหี้ยกูว่าแล้ว
ขังแม่งเลย โคตรเหี้ยเลยลูกนี้ปล่อยดีกว่า
ไม่เคยหรอกไอ้เหี้ยที่จะขึ้นมือดีๆ
ไป to drive
สามได้ไหม ไอ้ ยี่สิบสาม จืด
อ่ะยี่สิบสามใช่ไหม
เออ
หนึ่งได้แม่งแม่งไม่วันแล้ว
มันมันหายไปแล้วโอเวอร์อะ
สองได้อ่ะแม่งสองได้ตั้งต้นเท่าไหร่ ถ้าบูทแล้ว
สิบสามแปดยี่สิบเอ็ด
ยี่สิบเอ็ด
ยี่สาม
ยี่สิบเอ็ด
เออยี่สิบเอ็ดบวกสองพันยี่สิบสาม
ยี่สิบสาม
ยี่สามอันนี้ยี่สิบ
อันนี้ยี่สิบ
สามสามกับสามสิบ อ่ะสมมติสามสามใช่ไหม
โอ้โหไม่กะกู
อือหือ
อ๋อสมมุติเหรอ
อืม
ไม่ได้ persona มานั่นน่ะ
อือหือ
โซโซเยอะป่ะโซเยอะป่ะ
เฮีย
เผื่อเธอหน้าอยาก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 ถอยอยากไทยอยากไทยแต่ตัว
ไม่ไม่ได้ไม่ไม่ได้ persona มานะ
ยี่สิบสาม
เออยี่สิบ
ยี่สิบ ระดับดวงมัน
เฮ้ย
เฮ้ยมันนับดวงกูด้วยแป๊บนึงเลยกูนับก่อนเลยหนึ่งสอง
ระดับดวงมัน อ่ะไอ้เหี้ยตามสถิติถ้าแม่งมันจั่วได้โอเวอร์แม่งคือดวงมันต้องเชี่ยระดับหนึ่ง อย่างน้อยถ้าตกก็ต้องตกสักทิกหนึ่งเลยวะ แล้วกูค่อยไปลุ้นฮิวเอา
อ่ะ
พิทักษ์
เฮ้ย
ทิ้งมือหนึ่งใบ
ทิปเปิลได ฮิวฮิวได้
อ่ะตกหนึ่งใบเอ้ายังอยู่ในการคำนวณไอ้สัตว์อีกใบหนึ่งกูไม่ไหวแล้ว
โยนนี้ก่อนเลย เฮ้ยเดี๋ยว โยนนี้ดีกว่า
อ่ะสามสิบ
ฟอน
ฟอน
ไอเด็กที่อ่ะเต็มตัวโดน
อ้าวไอ้สัตว์เอ้ย
กูตีก่อนเลย สามสาม
ยี่สิบแปด สามสิบสามเอาสาม
เท่าดิ
เท่ากัน
สามสิบแปดหมดมือแล้วกู
เอาตีหัวคิวเอามึงอะ
เช็คได้ที่เกอร์ damage check โอ้
ตาย
อ่า แต่ละคนโจเวอร์ไอ้เหี้ย
ก็จบไปแล้วนะสำหรับ D ดี วี จี
ไม่มีอะไรเลย ดี บี
ในมือกูมีแต่ trigger
ดี เอส ดี เอ๊ะ
เออ
ดี เอส ดี
ดี เอส ดี
เหยียดแหมตอนซ้อมอะไรเฮียโจทย์แต่เกรดสามเช็คเจอแต่
ก็
trigger เว้ย
ก็รอ ซี พี ก็จะมีมาเพิ่มเรื่อยๆนะจ๊ะส่วนเอส
ใช่ครับ
ดี ก็มีเรื่อยๆเหมือนกัน
ใช่ก็เราก็เอาเข้าเอาเท่าที่ได้ก่อน ตอนนี้ก็มี
อย่าลืมกดติดตามกดไลค์ให้เราด้วย คลิปหน้าจะเป็น
เออ เหี้ย
สีไหนไว้มาเจอกัน
เอาลูกกูคืนมาไอ้เหี้ย
บ๊ายบาย
โอเวอร์